สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ เอ่ยถึงชาเขียวมัทฉะก็เป็นที่รู้กันเลยนะคะ ว่าชาเขียวมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยทีเดียว เพราะในชาเขียวอุดมด้วยวิตามินและแร่ธาตุ และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะคะ แล้ววันนี้เราจะนำชาเขียวมัทฉะมาทำเป็นเค้กชาเขียวหน้านิ่มกันค่ะ จะทำไว้ทานเองหรือจะทำขายก็ได้เลยนะคะ สูตรนี้รับรองอร่อยค่ะ สำหรับเนื้อเค้กชาเขียวจะเป็นเค้กชิฟฟ่อนนะคะ มีความนุ่มความหอม และราดด้วยซอสชาเขียวฉ่ำๆเนียนๆแบบนี้ อร่อยฟินเลยค่ะ และวิธีทำก็ทำไม่ยากเลยค่ะ ในส่วนประกอบของเนื้อเค้กก็จะมี สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ที่เราจะนำมาผสม สำหรับส่วนผสมทั้งหมดจะวางให้เพื่อนๆใต้คลิปนะคะ ตรงคำอธิบายค่ะ สามารถกดดูได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกเรามาแยกไข่แดงกับไข่ขาวกันก่อนนะคะ วิธีแยกก็ไม่ยากเลยค่ะ แต่เราต้องแยกทีละฟองนะคะ เพราะถ้าไข่แดงแตกไปรวมกับไข่ขาวก็ใช้ไม่ได้เลยทั้งหมดค่ะ ต่อไปเราจะผสมส่วนของของเหลวกันก่อนเลยนะคะ ไข่แดง ห้า ฟองที่เราแยกไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืช น้ำมันพืชจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าว หรือจะเป็นน้ำมันจากดอกคาโนราก็ได้เหมือนกันนะคะ ตามด้วยนมสด สี่สิบห้า กรัมค่ะ และน้ำสะอาด หกสิบ กรัม สุดท้ายเป็นกลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชาค่ะ แล้วคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะร่อนแป้งใส่ไปได้เลยนะคะ ใช้แป้งเค้ก หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ตามด้วยนมผงฮอกไกโด ส่วนนมผงฮอกไกโดเพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ ถ้าใช้ก็จะมีความหอมมันมากขึ้นนะคะ ต่อด้วยผงชาเขียว น้ำตาลทราย แล้วก็ผงฟูนะคะ จากนั้นก็ร่อนลงไปได้เลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราจะพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปตีเมอแรงกันต่อเลยนะคะ ไข่ขาวที่เราแยกไว้ ห้า ฟองค่ะ ตามด้วยครีมออฟทาร์ทาร์เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ตีให้เข้ากันประมาณนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายได้เลยค่ะ น้ำตาลทรายเราจะแบ่งใส่ประมาณ สาม ครั้งนะคะ ระหว่างนี้เร่งสปีดให้แรงได้เลยค่ะ สังเกตว่าถ้าตีเป็นรอยตะกร้อแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นลดความเร็วเพื่อตัดฟองอากาศค่ะ ต่อไปนำไปผสมส่วนของไข่แดงได้เลยค่ะ ก่อนผสมก็คนก่อนนะคะ จากนั้นใส่ไข่ขาวไปได้เลยค่ะ จะแบ่งใส่ประมาณ สาม ครั้งนะคะ ใช้ตะกร้อคนและตะล่อมอย่างเบามือนะคะ คนเข้ากันประมาณนี้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่พิมพ์เลยนะคะ ก่อนใส่พิมพ์เพื่อนๆต้องไปวอร์มเตาก่อนค่ะ ใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ สำหรับพิมพ์ฟอยล์ที่ใช้วันนี้เป็นของ Star Product ค่ะ Number สี่หกหนึ่งแปด พี เพื่อนๆสามารถซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่นะคะ เดี๋ยวเรามาตักขนมใส่พิมพ์กันเลยค่ะ ปริมาณเพื่อนๆก็กะเอานะคะ ประมาณเศษสามส่วนสี่ของถ้วยค่ะ เราต้องเหลือพื้นที่ไว้สำหรับหน้านิ่มอีกด้วยนะคะ สูตรนี้ก็จะได้อยู่ที่ สิบห้า ถ้วยค่ะ จากนั้นเคาะถาดเบาๆเพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ ถ้ายังมีฟองอากาศอยู่ก็ใช้ไม้ปลายแหลมค่ะ ไล่ฟองอากาศแบบนี้นะคะ ก่อนเข้าเตาอบอย่าลืมใส่น้ำรองก้นถาดก่อนค่ะ เพื่อความนุ่มของขนมนะคะ เสร็จแล้วนำเข้าอบได้เลยค่ะ ใช้ความร้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้เค้กชาเขียวของเราก็สุกแล้วนะคะ เราจะพักให้เย็นก่อนค่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปทำซอสเพื่อจะมาราดหน้าเค้กกันนะคะ เริ่มจากน้ำสะอาด สี่ร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยนมข้นจืด สองร้อยห้าสิบ กรัม นมข้นหวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ผงชาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สุดท้ายเป็นผงวุ้น หนึ่งช้อนชาค่ะ เราจะคนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ และเพื่อที่จะให้ความชัดเจนของสีเขียวมากขึ้น เราจะใส่สีผสมอาหารลงไปนิดนึงค่ะ เป็นสีเขียวแอปเปิลนะคะ พอใส่แล้วก็จะทำให้สีเขียวเราโดดเด่นขึ้นมาทันทีค่ะ แต่ถ้าทำทานเองไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ สำหรับแป้งข้าวโพดเราจะผสมนมข้นจืดไว้ก่อนแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะนำไปตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ก็คนเรื่อยๆค่ะ พอน้ำร้อนแล้วใส่แป้งข้าวโพดที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะ พอน้ำเดือดก็ปิดเตาได้เลยค่ะ จากนั้นยกลงจากเตาได้เลยนะคะ พอยกลงจากเตาแล้วเราจะใส่เนยเค็มลงไป ยี่สิบ กรัมนะคะ เพื่อความเรียบเนียนของหน้านิ่มเราค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาราดขนมเค้กของเราได้เลยนะคะ ราดให้เต็มพอดีเท่าๆกันค่ะ จากนั้นเคาะถาดเบาๆเพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ ถ้ายังมีอยู่ก็ใช้ไม้ปลายแหลมเกลี่ยๆนะคะ เสร็จแล้วพักไว้ให้เย็นแล้วปิดฝานำใส่ตู้เย็นเพื่อให้ขนมเซ็ตตัวนะคะ แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำขายอย่าลืมใส่ช้อนให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เค้กชาเขียวหน้านิ่ม ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำดูค่ะ ทำทานก็อร่อยค่ะ ทำขายก็ได้ตังค์นะคะ ตอนนี้ก็ออกจากตู้เย็นมาฉ่ำๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมเนื้อเค้กกันนะคะ นี่ค่ะ ตักลงไปนุ่มๆ ฉ่ำด้วยครีมค่ะ ดูเนื้อเค้กค่ะเพื่อนๆ นุ่มและอร่อยมากๆเลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยค่ะ และขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ ทานขนมแล้วออกกำลังกายดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ